ถ้าเปลี่ยนมันจะกด Tab อะกด Tab มันจะเป็นมุมมองต่อสู้อะถ้าต่อสู้มันจะเป็นบุคคลที่สาม ถ้าโหมด create มันจะเป็นบุคคลที่หนึ่ง
อยู่ไหนกันน่ะ
แต่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแท็บมันเป็นต่อสู้เหรอ แล้วอยู่ไหนกันน่ะ
เดี๋ยวไปหา
เพชรเห็นเหรอว่าใครอยู่ไหนอะ
เหมือนเขา มัน teleport ได้อะ กด M ได้ไหม อ่ะลองกด M ดูดิว่าตัวไหนกัน
โอเคพี่ผัก
มันมีคำว่า player อยู่เดี๋ยว อ๋อเห็นแล้ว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 ดูแล้วดูแล้ว
เดี๋ยววิ่ง
จุดสีจุดสีเหลืองน่าจะเป็นใครวะ
พี่ผัก
ทำไม
กดดูละ มันชื่อ
อ่ะ
เป็นพี่ผัก
ไปเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
สีเหลืองอะ
กด M ดูดิ
ก็กด M ดูแต่ไม่มีชื่อใครในนี้เลยอ่ะ
กดซูมออก
นี้กับสีชมพู เชลอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
ผมกำลัง ใช่ไกลมากๆบอกเลย
อุ้ย จะถึงแล้วนะใครตัวรู้จุดสีเหลืองเนี่ย ไปหาก่อนใกล้สุดละ
คือเราเก็บไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
เก็บอะไร
เก็บบล็อกอะ
ได้ก็ ตอนนี้เป็นรูปอะไรอยู่อ่ะ อืม
ตอนนี้ไอ้เป็นใช้มุมมองครีเอทีฟถุงมืออยู่ปกติมันจะดูดของได้นี่หว่า
อ่ะเขาดูดได้นะ
มันทำยังไงอ่ะ
เขาดูดไม่ได้ You need to be granted อะไรเนี่ย permission for the survivor
กาด อยู่ กาดอยู่หิมะปะ
ไม่ใช่หิมะมีพื้นหญ้า
ask for the admin อ๋อเพชร มันต้องได้รับการอนุญาตอะ คือเหมือนแค่เข้ามาเยี่ยมชมอะไม่สามารถทำอะไรกับ ในแผนที่ได้
แกมันมืดอะกลัว
ไม่มีซอมบี้ใช่ไหมเกมเนี้ย
มันมีแต่สัตว์ไม่ใช่หรอไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่สามารถทำอะไรกับ ไม่สามารถทำอะไรแผนที่ได้
เฮ้ย มีปีศาจด้วย
มัน telephone ได้ด้วยอ่ะ
ใช่มีปีศาจเต็มเลยเนี่ย
แต่ไม่มีใคร telephone เลย
College Red Mushroom
กลัวกลัวเปิดไฟตรงไหนอ่ะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เปิดไม่ได้
ไม่น่ามีอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
มันจะตื่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขา edit world ให้
เฮ้ยอะไรอยู่ที่พื้น
โป อ่ะติ๊กไม่ให้หมดแล้วกันนะ เบิล มันเป็น disable อ่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
อ่ะติ๊กไม่ให้หมดก่อน
ต้องข้าม ต้องข้ามเกาะ
อ่ะติ๊กให้หมดเลย อ่ะลองดูได้ไหม
เดี๋ยวเขาอยู่ในน้ำอยู่ กำลังว่ายน้ำไป เกาะเพราะว่าต้องข้ามไปทางพี่ผัก อยู่คนละ
อยู่
แล้วทุก
เกาะกัน
แกอยู่
คน
สีอะไร
แล้วทุกคนไอ้นี่ไหมอะ
พี่ผักสีเหลือง
โอเคเขาลองมาหาภาคอยู่
เขาไม่รู้ว่าเขาสีอะไรเขาดูไม่เป็น
พี่ผักอยู่ใกล้เพชรอะ
จะถึงแล้วนะ
ใช่เขาก็เห็นว่าเขาอยู่ใกล้เพชรที่สุด
ก็เขาก็เราจะมาหาแกเนี่ย อุ้ย
ไม่ได้อ่ะเพชร
อุ้ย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 ว้าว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 
ยังเดินมาไม่ถึงเขาอีกเพชรอะ
เดี๋ยวขอแปลภาษาให้รู้แล้วรู้รอด
เสียงอะไรเสียงอะไรกลัวนะเสียงอะไร
ไหนอยู่ไหน
เออจริงๆก็แหละคือคุณต้องได้รับอนุญาต จากแอดมินก่อน
แป๊บนึง เดี๋ยวตอนนี้หาผักก่อน เฮ้ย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 
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ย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 ตกใจโอ้โหขนลุก ขนลุกเลยขนลุก
เขาจะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรให้
หึ <laughs> แกปลามันอยู่ที่พื้นได้ไงวะ
อ้าวปาตีไม่รู้จักเหรอ
มันว่ายอยู่ในพื้น เสียงใครอะ
บอกว่าในน้ำจะไม่มีตัวอะไรนะ
เสียงใครอะ
ไอ้จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ฟ้าร้องเหรอ
มันเสียงคนปิ้งไก่
กดที teleport
โอ้แม่งโคตรน่ากลัวเลย ถึงจะเป็นเกมอย่างนี้ก็เถอะ
มันมืดอะ
ดึกๆกลางคืนก็น่ากลัวอยู่
มันต้องใช้ถุงมือเพื่อเก็บของหรือว่าใช้อาวุธ
ถุงมือถุงมือถุงมือ
ถุงมือถูกเลยใช่ปะ
อ้าว นี่
แต่ว่าไม่ได้
แกปะเนี่ย เฮ้ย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 
อืม กดเอ
เฮ้ยชุดกูเขียวใครวะเอาตาย
ฮะ
อ้าว
ตายได้ไงวะ
โดนไอ้นี่ดิมอนไล่ตีอะมันตอนกลางคืนไง
ตอนกลางคืน
ไปทางไหนก็เจอแต่มอนแต่มอนแต่มอน
ผมชอบพวกเกม Minecraft สร้างบ้านอย่างเงี้ย
เขาก็ชอบเกมสร้างบ้านนะ
เกิดตรงไหนวะ
โคตรไกลเลย
เกิด
เห็นแล้วท้อ
ที่เดิมเลยอะ
มันต้องสร้างเตียง
ไอ้เนื้อมันกินได้เลยปะวะ
ทำไมมันดูดไม่ได้อ่ะ อ๋อเออเพชรยังไม่ได้นั่นใช่ปะหรือว่าเพชรกดให้แล้วแหละ
กดติ๊กหมดแล้วนะ Edit World อะ
มันยังขึ้นบอกว่าต้องคุณต้องได้รับอนุญาตก่อนอ่ะ
กายบล็อก หรือว่า Manage Player ใครเดินวะ เสียงใครเดินหากูเนี่ย
ไม่มีใครทั้งนั้นแหละเขายืนอยู่เฉย
แกใส่เสื้อสีอะไร
สีชมพู
มีใครใส่เสื้อสีเขียววะเหมือนเจอใครใส่เสื้อสีเขียว
ไม่มี
อ้าว ABC เหรองั้นนะ
เขาใส่เสื้อสีดำ
เขาเสื้อสีขาวกางเกงแดง
เขาเสื้อสีชมพูกางเกงขาว
เขาสีดำสีดำหัวขาว
เขาเสื้อสีขาวหัวเทาตอนนี้ Manage Player
แกเขาไม่กล้าเดินไปไหนอ่ะ
อ๋อ นี่ไง World Admin อ่ะ เปลี่ยนเป็น Admin ให้หมดเลย
อ๋อโอเคได้ละ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้แกไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋อเออขยับอะไรได้แล้ว แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
กลัวตกจากที่สูงตายจังเลย
มันมีตายด้วยเหรอ
อ่ะตายได้อ่ะ
ทำไมไม่มีแสงสว่าง
ตายได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครจะไปช่วยเชลได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะอุ๊ยอะไรอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ๊ยอะไรอะ อุ๊ยอุ๊ยใครตีเขาอะ
โอ้ยโอ้ย
teleport ไปหาได้เหรอวะ
อุ๊ย
หรือต้องทำแท่น teleport ก่อนวะ
อ้าไปนะ ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆ
ใครทำ damage เขาเนี่ย
ไปไกลๆ ไปไกล
ก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อน แกเห็นเขาเปล่าแกวิ่ง
โอ๊ยเขาไม่รู้
ๆเพชร
มาหาเขา
จะหนีไปไหนเขาไม่เห็นอะไรเลยมันมืดตื้อ
ไปนะเพชร เตรียมบ๊ายบายได้เลยเตรียมบ๊ายบายได้เลย
เขาก็ตายมาทีแล้วเมื่อกี้
แล้วมันไปเกิดตรงไหนอะ
โอ้โหเขาเกิดไกลด้วยดิเรื่อง ไปนะ
เมื่อแต่เช้าอะ
แกเพิ่งเจอความมืดเหรอ
เขาเจอมานานแล้วแต่เขา
เออ ยังไม่ตาย ตาย
<laughs> มันขึ้นด้วย มอนรีเขาอีกแล้วเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่เล่น ไฟนี่คืออะไรอ่ะ อ้าวเดี๋ยวตายหามอนนี่หว่า
เดี๋ยวมากดชิปวิ่งได้นะ
ขอตีหน่อยเจ้าของ
กล้ามปูด้วย
เย่
แกอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย พื้นที่แกอยู่คือเป็นพื้นดินหรือพื้นดินทรายพื้นหญ้าหรือยังไง
พื้นหญ้าพื้นหญ้าเขากำลังเดินไปหาแกเขาเห็นแก
ไหนวะ
ในแมปในแมปในแมป มันลงน้ำได้ปะวะ
เจอตะปู
เฮ้ยอะไรเด้งขึ้นมา
Cover
แกเนี่ยหน้าเขาจะชนแกแล้วในแมปอะ
ไหนวะ
ไม่ใช่เขาอยู่ในต้นไม้
ต้นไม้ไม่เห็นมีเลยมันมีแต่ไอเนี้ย อุ๊ย
หวัดดีน้องหมู โอ๊ย
เห็นปะเนี่ย
อุ๊ย ดี อย่าเห้า
ไหนวะเขาไม่เห็นแกเลย
อยู่นี่
ลาก่อนแล้วกัน
จะถึงแล้วจะถึงแล้วแกอยู่แถวแถวที่เป็นป่าหรือเปล่า
น้อย ไม่ อีกนิดนึงก็เป็นชายหาดนะทะเลแล้ว
เฮ้ยทำไมของเขา
ว่ายน้ำ
หรือเชลวะ
อะไร
ตอนนี้อยู่ใกล้
มันจะเชลได้ไง
โอ
ใคร
เขาเห็น้แกอยู่กับเขา
ยเขาอยู่ไกลจากพวกแกมากไม่ต้องห่วง
เอ้าแล้วใครเนี่ยจุดเหลืองๆเนี่ยแล้วไม่เห็นด้วยเนี่ย
พี่ผักไง
แกลอง แชร์หน้าจอ
ยังไม่ใกล้กันขนาดนั้นเลยยังอยู่ห่างกันอยู่เลย
เออ
ยังอยู่ห่างกันอยู่เหรอทำไมในแมปมันอยู่ใกล้อ่ะ
อ๋อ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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอ่อนะเดี๋ยวนะ อ๋อโอเครู้แล้วไปอีก แกซูมออกมาไงแกไม่ได้ซูมเข้าอะ
ซูมออกมายังไงอะมันซูม
มันอีกเอา อะไรวะ
<laughs> มันตีแกไม่ได้เหรอ
ตีได้เขาติ๊กไอ้นี่ไงเขาติ๊กไอ้ PVP นี่ไว้อะ PVP Combat อะ
แกเดินไปไหนอะ ทำไมแกไม่ได้เดินอะแกเหมือนแกกระโดดอะ
หาเชลไง ไปหาเชลไง ไป ก่อนที่จะมืดอีกรอบ ระหว่างทางก็ หาพวกหินอะไรไว้นะ ถ้าเจอหิน
อะไรอะ
เลยหิน เพราะว่าเราต้องเอามาทำคราฟอาวุธแน่นอน
แกเขาถามจริงๆนะ ว่าเราไม่สามารถตัดอีต้นมงต้นไม้อะไรได้เลยใช่ไหม
ตัดได้
ดูดเอา
เออก็เนี่ย
ใช้ถุงมือดูด
แกกดแท็บ
แบบ
เออแล้วมันจะกลายเป็น first person อ่ะแล้วแกมาที่ต้นไม้ กดคลิกคลิกซ้ายค้าง
ใช่ค่ะ อ๋อ
แต่มุมมองอย่างนี้มันแกจะเวียนหัวหน่อยนะถ้าแกไม่อยากเวียนหัวแกก็มาเป็นมุมมองบุคคลที่สามเอา
อืมอืม
เกมนี้แม่งกระโดดสูงว่ะ
ไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
กินยังไงวะเขากินไม่ได้เนี่ยหรือว่ามัน
เขาอยู่ข้างล่าง แกก็กดดีข้างเลขเลขข้างล่างน่ะ
อ๋อ กดแปด
<laughs> เป็นเกมที่แปลกดีว่ะ
แต่กินเลือดมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นขึ้น
ทำไมไม่ขึ้นวะกินอะไรอ่ะกินเห็ดเหรอ
เนี่ย เต็มแล้ว เห็ดแดงเห็ดแดง
อ๋อกินได้เหรอ
กินได้มันบอกว่ากิน red mushroom to heal
อ๋อเออจริงๆด้วยจริงๆด้วย
มันจะมี quest มันจะมี quest อยู่ทำ quest ด้วย
มันบอกว่า plant your touchstone
ครับ ครับ World War 2 decorative
แกของเขาคืออะไรอ่ะ
capturing อะไร
อะไรวะ plant
แหม
ไปดิ เป็นเหมือนไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> เป็นเหมือนน็อตเลยอ่ะอยู่คนละที่กันอีกแล้วอ่ะ
เกิดอ่ะ
<laughs>
แกอยู่ไหนเนี่ย
อย่างหนาวตอนนี้ ตอนนี้เหมือนผมอยู่ในขั้วโลกเลยอ่ะ
มันหนาวแล้วมันจะเป็นยังไงเชล
อ๋อ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเต็มหลอดเลือดเราก็จะลดอ่ะ
อ๋อ
ต้องน่าจะมีครับชุดกันหนาว
งับ มีอาหารให้กิน
เราทุบหมาทุบแมวอะไรแถวนี้ก็ได้นะเว้ยเราจะได้ของอ่ะ
ใช่
เห็ดนี่เราเก็บยังไงอ่ะ
ก็กดไอ้นี่เลยกดดูดธรรมดาเนี่ย
โอ๊ะโอ๊ะกระตุก
อ๋อ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าในโซนหิมะนี้ดีอ่ะ
เห็ดมันเพิ่มเลือดเราต้องเก็บเห็ดบ่อย
มีของให้เก็บด้วย
ๆเฮ้ยแถวนี้ก็มี
เฮ้ยเนี่ยหินหินหิน
มีกล่องของขวัญให้เก็บ
เก็บหินด้วยเนี่ย
ไหนอะหินอะ
นี่ไง
อ๋อ
แต่หินบางอันมันจะเก็บไม่ได้นะเพราะว่ามันอาจจะแข็งไปมันต้องใช้เครื่องมือเก็บ กดคิว
จะพ้นโซนหิมะแล้ว
พอแล้ว
มันต้องใช้โคอ่ะ มันต้องมีถ่านหินน่ะ ลองขุดไหม
ลูกโอ๊กมันกินได้ปะวะ
น่าจะได้นะ ใกล้เชลเต็มทีแล้วไป
ดอกไม้เอาไปทำอะไรได้
จะไปกินได้ปะ
ไม่ได้หรอก
อุ้ยน้ำแข็งเอาเหรอ
หิมะ ไม่มีต้นหินด้วย
แกไม่ตีแกไม่ตีตัวอะไรมั่งเหรอวะ
อ๋อ
มันมีของนะเว้ยถ้าเราตีอ่ะ
เขาตีมาเยอะแล้วอ่ะ
โอ้โห เขาไม่ค่อยได้ตีเลย
ตีก็ได้อะ เอารอหนาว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 
อุ้ย
เอาแกตาย
เอ้า
เอาเขาตายด้วย
เอ้าแล้วมันจะไปเกิดตรงไหนอะ
เอา
น่าจะเกิดที่เดิม
ไปโดนอะไร
โอ้โห
ไม่กดไม่วางจุด teleport ไว้อะ
เออว่ะ โอ้โห
ที่เกิดที่แรกอะเนี่ย
มาเกิดที่เดิม
ไม่เป็นไร แต่ของไม่ drop เว้ย drop นี่หว่าแต่ของตรงสล็อตอะมันไม่ drop ให้มันไม่ drop แต่ของในกระเป๋าอะ drop
ไอ้กระเป๋าไม่มีของเออ
ก็ยังดี
โอ้โหแล้วแกอยู่นู่นเลยเหรอ
เขาเดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ย
เกลใกล้ มากเลย
คือนกอะไรวะไม่ตีตีตั้งหลายทีไม่ตายอ่ะ
ระวัง บอลบางตัวมันก็โหด ไอ้นกสีฟ้าๆปะ
เออ คล้ายๆเป็ดอ่ะ
เขาเดินผ่านมันมาตลอด <laughs> โอ้โห
อาทีมาละ
ฮะ
โอ้ยจะแข่งแล้ว
แกไปหิมะแล้วเหรอ
ถ้า งั้นก็อย่าไปเจอเลยอย่าไปตีเลยซุ่มสี่ซุ่มห้าดีกว่าวะ
โอ้โซนหิมะนี่คือโซนหิมะแบบโล่งๆเลยปะ
มีต้นไม้มีต้นไม้
ของเขาเจอโล่งๆเลยวะ โอ้ยโอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เราต้องไปที่เป็นไอ้ขีดขาวๆนั่นปะ
หิมะกำลังกัด
ใช่ไหมแก
อะไรนะ ขาวขาวอะไร
หลายรอบ
กินขาวขาวอะไรวะ
ที่ขาวๆที่มันขึ้นบนฟ้านั่นอะ
อันนั้นมันเป็นจุดที่เราตายหรือเปล่า
เราต้องไปตรงนั้นไหม